อยากแย่เชเก้าศูนย์สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ของเราก็ใกล้แล้วเหลือโซนสุดท้ายแล้วนะคะโอกสุดท้ายแล้วโอ้ยแต่กล้องอยู่กัน อยู่ข้างหลังเขาอันตราย โซนสุดท้ายแล้วโซนนี้ก็จะใช้เวลาสักประมาณน่าจะยี่สิบนาทีได้ ถ้ายี่สิบนาทีก็พอดีเลย เพราะโสดความยาวเนี่ยนะคะ จริงๆช่วงตรงกลางมันจะยาวกว่าเพื่อนใช่ไหม อ่า พอยาวกว่าเพื่อนปุ๊บอันนั้นอ่ะมันจะใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงเกือบๆอะไม่ถึงก็เกือบยี่ วิ่งเที่ยวหนึ่งมันก็จะห้านาทีแต่อันนี้มันสี่เนี่ยสี่นาทีกว่าอันนู้นห้านาทีกว่า ก็ตีว่ายี่สิบนาที ก็พอดีเลย เก้าชั่วโมง ตากล้องอ่ะเวลามาถ่ายคลิปอ่ะเธอจะ จับเวลา เที่ยวขับแกวิ่งเที่ยวหนึ่งกี่นาทีนะคะแล้วก็อกหนึ่ง ใช้เวลาไปกี่นาทีอ่าถ้ามันเท่ากันปุ๊บมันก็จะเท่ากันทุกอกกันแหละ แต่นี่คือถ้ายี่สิบนาทีปุ๊บนะจบเลย ทีนี้เก้าชั่วโมงเหมือนเดิม ดูนาฬิกาละ อันนี้เราสุดท้ายแล้วนะคะจบละ นี่ก็ เจ้าของสวนยังเบี่ยงรอบต้นอยู่อันตรายบอกแล้วว่าอย่าไป เจ้าของเจ้าของ ไม่ซอยนะคะแปลงนี้ วิ่งในอกอย่างเดียว ห้าเที่ยวค่ะ ก็ได้ อันนี้ไปสองนาที เดี๋ยวเราค่อยเราดูเราเดินดูยาวๆไปถึงว่าใช้เวลากี่นาที เพราะถ้ารวมในส่วนตรงอกไอ้ตรงกลางอะนะคะที่เราจับทั้งเก็บหัวเก็บท้ายมันจะครึ่งชั่วโมงพอดี แต่ข้างๆนี้ไม่ถึงคือยี่สิบนาทีเพราะในวิ่งในการตามยาวแบบเนี้ย เนี่ย ข้างๆนี้นะคะอันนี้พี่ต้องขับจะใช้ โลสาม สองข้างอันนี้เที่ยวที่สองละเหลืออีกสามเที่ยววิ่งห้าเที่ยวค่ะอกหนึ่ง ไม่ซอยนะคะนี่ไม่ซอย แกไม่ซอยตอนแรกคุยกัน เพราะว่าระหว่างตรงกลางๆอ่ะ ตรงนี้กับ ข้างหลังอ่ะ ข้างหน้านู้นนะคะแกตัดในอกละ แกคุยมารอบแรกวันเมื่อวานเอ้ยมาตัดวันแรกแกบอกว่า เดี๋ยวซอยให้ด้วยแล้วกัน ไอ้ที่รกๆหมายถึงตรงนี้แล้วก็ข้างหลัง เมื่อเช้ามาเจอแกบอกไม่ต้องซอยแล้ว <laughs> เพราะว่า ไอ้ ลวด ลวดแล้วก็จอกแก ยังไอ้นี่อยู่อ๋อแกจะจัดการเองโอเค ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เราอะไรก็ได้จะซอยก็ได้ไม่ซอยก็ได้ อันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็น่าจะ พอดีแหละครึ่งวัน เพราะวันวันแรกมาก็มาเร็วนิดนึงเอ้ยมาช้านิดนึงพูดผิดมาเร็วแล้ว มาช้านิดนึงแล้วก็ ทำได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็จริงๆแปลงนี้ก็ เก้าชั่วโมงค่ะวันเดียวก็ไม่เสร็จหรอก วันเดียวก็อย่างน้อยๆถ้ามาก็ วันหนึ่งอย่างเพื่อนขับเดี๋ยวนี้แก รอบแรกมาหกชั่วโมงรอบนี้ก็สามชั่วโมงถ้าแกจะไปต่อก็ ไปต่อได้เลยเพราะว่าวิ่งกลับไปก็ทางนู้นมันก็ไม่ไกลจากอีกสวนนึงอะไรเงี้ยแต่อันนี้ต้องดูแล้วกันค่ะว่า คนขับแกจะไปต่อหรือว่าแกจะ พอแค่นี้ อาจจะอยากอยากหยุดเช็ครถอะไรประมาณนี้ แล้วแต่คนขับเลย ไม่ใช่ปัญหา นี่นะคะข้างหลังเนี่ยไม่รก ดูรถไปอย่างไกล ตากล้องตามมาได้ถึงครึ่งทางแล้วแต่คนขับขับกลับมา อุ้ยลม วันนี้ลมดี นิดหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยมีวาย หมวกปลิว พูดไม่ทันขาดคำเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นู่นกลับมาแล้ว รออยู่กลางทางอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมา อันนี้โสดระหว่าง กลางเนี่ยคนขับแกใช้เกียร์หนึ่ง สรุปสุดท้ายตากล้องก็เดินไปไม่ถึง มาถึงตรงนี้สามนาทีไปแล้ว แต่ก็ประมาณนั้นนะคะสี่นาทีกว่าห้านาที แล้วแต่เพราะความยาวสุดๆนี่มันคือถ้ายาวยาวสุดเพื่อนนี่ ยาวมากกว่าเพื่อนนะในส่วนนี้คือตรงกลางค่ะตรงกลางอยู่ประมาณ ห้าหกอกยางอันนั้นยาวสามร้อยกว่าเมตร ประมาณสามร้อยสิบเมตรได้ แต่ช่วงข้างๆเนี่ยมันจะสั้นลงนิดนึงมันจะไม่มันอาจจะประมาณ สองร้อยกว่าสามร้อย มันจะไอ้นี่ลงด้วยค่ะสั้นลงด้วย มันเก็บขอบข้างๆแล้วข้างหลังนี่ไม่รกเลย ชิวๆสบายๆจบงานแล้ว ช่วงนี้ระหว่างฝนไม่ตกนะคะ ไล่เก็บงานให้หมด ต้องรีบๆไล่เก็บงานกันไป นี่เก็บหัวเก็บท้ายอยู่ แถวนี้โล่งดีจังเลย แดดมาแล้ว วิ่งเที่ยวนี้เสร็จ อันนี้เที่ยวที่สามนะคะ แล้วก็เหลืออีกสองเที่ยวก็จบงานแล้วค่ะ ก็ เอาเลย ตอนนี้คำนวณเวลาได้ เก้าชั่วโมงพอดีค่ะ เหมือนเดิม สำหรับแปลงนี้ สามสิบ ไร่นะคะ ตัดอย่างเดียวไม่ซอย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าแปลงหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ ตากล้องก็ ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ <laughs> วิ่งตัดหญ้าไปตัดหญ้ามา แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ